โตเป็นสาวแล้วต้องใส่ชุดชั้นในได้แล้วนะ
บัตเทอร์ทำไมไม่เคาะประตูก่อน ฉันเป็นผู้หญิงนะแล้วแกเป็นผู้ชายอ่ะเคาะประตูบ้างสิ
พอได้แล้วลูก บัตเทอร์ ออกไปข้างนอกปะ
แม่ครับ ไหนแม่บอกว่าแม่จะซื้อไอโฟนให้ผมไง
อย่าเสียงดังไปสิ เดี๋ยวพี่แกก็ได้ยินหรอกพรุ่งนี้แม่พาไปซื้อ
เย้
แม่คะ หนูเตรียมอาหารเสร็จแล้วนะ
ลุงกับแม่แกแล้วก็น้องแกเนี่ยออกมากินข้าวนะ
ค่ะ คุณลุง
นี่บัตเทอร์ อย่าดื้อสิลูก
แม่ครับ ผมอยากกินไอติม
ระดา กับข้าวที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย อุ่นกินเองเลยนะลูก ที่รัก สั่งปูเพิ่มหน่อยสิ
ถ้าฉันมีเงินก็คงดี จะได้ไม่ต้องมากินของเหลือแบบนี้
ระดาโต๊ะหนึ่ง
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับ
กลับมาแล้วค่ะ
ไปไหนมา
ไปติวกับเพื่อนมา
แม่ถามว่าแกไปไหนมา
ครูของแกโทรมาบอกว่าเกรดแกเนี่ยมันตกลงเรื่อยๆ แล้วเวลาเรียนก็แอบหลับทุกวัน นี่แสดงว่าทุกเย็น แกไม่ได้ไปติวใช่ไหม
แล้วดูหน้าแกสิ แกแต่งหน้าทำไม แกไปทำอะไร
แม่ครับ พี่แต่งหน้า
บัตเทอร์ แกไปรื้อของฉันทำไมบัตเทอร์รื้อของพี่ทำไม
อย่าทำน้อง
อย่ามาตีลูกฉันนะ ไม่ต้องมายุ่งกับมัน
พวกคุณมันก็ครอบครัวเดียวกันจะมาสนใจหนูทำไม หนูไม่เรียนแล้ว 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 เฮ้ย พ่ออย่าตีแม่นะ
ระดาอย่าลูก
อีฝ้าย คนอย่างมึงไม่มีการศึกษา อยู่ไปก็เป็นภาระเปล่าๆแล้วกูจะบอกให้นะน้ำหน้าอย่างมึงอ่ะ อย่ากลัว ไม่มีแดกหรอก
ไฟไฟ เห็นไหมเพราะแกคนเดียวแม่ถึงเป็นแบบนี้เนี่ย ไฟ ไฟใจดีไหมนะ
ระดา ลูกค้าคนนั้นมาขอเบอร์เธออะเธอจะให้ไหม ฉันได้ยินมาว่าคนนั้นอะรวยมากเลยนะ
ได้เจอกันสักทีนะ ไปขึ้นรถดิ เป็นไรอะเขินเหรอ ไม่เห็นเหมือนตอนทำงานเลย ไป
ราดา พี่แพทซื้อ ไอโฟน สิบหก Pro Max ให้
ฮัลโหลค่ะ
รอผมก่อนนะ เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวรีบไปหา
เขาไม่รังเกียจฉัน นี่คือความรู้สึกของการถูกรักสินะ
ระดา แม่เห็นว่าช่วงนี้หน้าหมองๆอะลูก แม่ก็เลยซื้อครีมมาฝาก
ซื้อ ไอโฟน ให้กับลูกชายสุดที่รักของแม่ แต่แม่ซื้อครีมกระจอกกระจอกเนี่ยให้หนูเหรอ
แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ทำหน้าที่แม่ได้ไม่ดีพอ
หยุดร้องไห้เลยล่ะ เดี๋ยวสามีของคุณกับลูกชายของคุณเนี่ย ก็คิดว่าหนูรังแกแม่ หนูแม่งไม่น่ากลับบ้านเลยวะ
แกพูดบ้าอะไรละดา แกรู้ไหม ว่าบ้านหลังเนี้ย มีชื่อแกเป็นเจ้าของบ้านอยู่ด้วยนะ
แม่รักลูกชายที่สุดไม่ใช่เหรอ ทำไมแม่ไม่เก็บบ้านไว้ให้เขาอะ
บัตเทอร์เขามีพ่อรวย ต่างจากพ่อของแก อีกอย่างหนึ่งเนี่ย แกเองก็เป็นลูกสาวของแม่ ระดา หนูอย่ามีชีวิตที่เหมือนแม่นะลูก
ระดา แม่หาพ่อรวยๆมาให้หนูแล้วนะ ชีวิตในอนาคตของเราเนี่ยต้องดีขึ้นแน่ๆ
แม่คะ ดื่มน้ำก่อนค่ะ
ขอบใจจ้ะ
แม่ น้องกำลังดิ้น
ลูกชายของแม่ โตขึ้นมาเนี่ย หนูจะต้องปกป้องพี่สาวนะ
รีบๆเกิดนะ
ทำไมคนงี่เง่าแบบนี้วะฟานก็ปล่อยแม่งรู้ไปดิแล้วไม่สนใจมันดิ
แล้วทำไมคุณจะต้องบอกบัตเทอร์ด้วยว่าเขาไม่ใช่พี่น้องคนละพ่อกับระดาก็เพราะแบบนี้ไงบัตเทอร์มันถึงไม่รักพี่สาวเขาอะ
แล้วมันมีปัญหาตรงไหนหรอ
มันไม่ใช่ปัญหาได้ยังไงวะก็เพราะว่าเป็นแบบนี้ไงพี่น้องถึงทะเลาะกันอะ
แล้วมีปัญหาอะไรหรอ
นี่คุณ
คุณไม่น่ารำคาญวะ
นี่กลับมาคุย
ไม่ต้องเรียก
ตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไร ไม่ว่าเขาจะบอกให้แม่ทำอะไรแม่ก็ต้องยอม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย แม่ก็ย้อนกลับมาทำร้ายแกอยู่ดี ต่อไปเนี้ย หนูตั้งใจเรียนนะลูก แล้วก็เดินไปในทางที่หนูอยากจะเดิน หนูได้มีชีวิตที่ดีของหนูนะลูกนะ
ตอนนี้หนูแค่ยังอยากตั้งใจเรียนอะยังไม่อยากมีความรัก ขอบคุณที่พี่ดีกับหนูเสมอมานะคะ
นี่มึงคิดจะหนีกูเหรอ ได้ งั้นมึงเอาเงินที่กูเปย์มึงคืนมาให้หมด มึงคิดว่ากูจะเปย์มึงฟรีๆอ่ะ กูยังไม่ได้เอามึงเลย โอ๊ย อะไรวะปล่อยนุ้ยไอเด็กบ้าปล่อยปล่อยกูอะไรของมึงวะเนี่ยปล่อยนุ้ยไอเด็กเวรปล่อย ปล่อย
แม่ครับไหนแม่บอกว่าแม่จะซื้อไอโฟนให้ผมไง
ลูกชายของแม่ โตขึ้นมาเนี่ยหนูจะต้องปกป้องพี่สาวนะ
อะไรวะ โอ้ย
ปล่อยน้องฉันนะ
โอ๊ยเจ็บเบาๆหน่อยสิพี่
เฮ้ยน้องชายของพี่เนี่ยโตขึ้นเยอะแล้วนะเนี่ยดูสิเนี่ยเป็นสิวเม็ดใหญ่เลย
ผมรู้สึกว่าพี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ
ก็ต้องเปลี่ยนสิเพราะพี่เนี่ยก็โตขึ้นแล้วเหมือนกันไง
ระดามาเถอะมากินข้าว
ค่ะพี่ไปก่อน เอ้ย เฮ้ยมาเถอะ มาแม่หนูช่วยค่ะ
จ้า นี่ แอบกินก่อนอีกแล้วนะเราอ่ะ
มาแล้ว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 
เมื่อฉันโตขึ้นฉันก็เข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยคือการเปิดใจยอมรับสิ่งต่างๆรอบตัวเราและไม่มีใครเนี่ยที่รักเราเท่ากับครอบครัวของเราแล้ว